ทีวีชุมชนใน ความคิดของผมนะครับ อยากให้เล่าถึงประวัติความเป็นมา ของหมู่บ้านของชุมชน ที่จะพูดถึงนะครับ ประวัติความเป็นมา ว่าหมู่บ้านนี้เกิดขึ้นได้อย่างไร เกิดขึ้นเมื่อไหร่ วัฒนธรรมความ เป็นอยู่ ของหมู่บ้านนี้ของชุมชนนี้เป็นอย่างไรครับผมรวมถึงสิ่งที่น่าสนใจของ ชุมชน สินค้าโอท็อปผลิตภัณฑ์โอท็อป ครับผม
ก็อยากให้ไปทางวัฒนธรรมมั่ง แล้วการเกษตรทางปลูกข้าวทำไร่มั่ง
อ๋อครับ
อยากให้ เยาวชนชุมชน
ครับผม
มาท่องเที่ยวในหมู่บ้านแม่มั่ง
อ๋อก็อยากพูดง่ายก็อยากให้แนะนำคนต่างจังหวัดมาเที่ยวในหมู่บ้านนะครับแล้วก็อยากให้เยาวชนเข้ามามีส่วนร่วมในกิจกรรมครั้งนี้ด้วยใช่ไหมครับ
จ้า จ้า จ้า
อ๋อครับผมยังไงผมก็ขอขอบคุณแม่แก้วนะครับที่ให้ความร่วมมือและให้ความรู้ในครั้งนี้ด้วยนะครับ
จ้า
ขอบคุณครับ
จ้า
อยากให้เห็นแบบ ให้แบบชาวชนบทบ้านเราเนาะอยากให้เผยแพร่เกี่ยวกับว่า ยังไงอะ ให้เผยแพร่วัฒนธรรมชุมชนเราว่าเขามีอะไรมั่งถ่ายทอดให้คนอื่นเขาดูเนาะเหมือนกับว่าเป็นศิลปะพื้นเมืองหรืออะไรแบบนี้ เหมือน ที่ว่าชาวบ้านเขารวมกลุ่มทำอาชีพอะไรมั่งอะไรอย่างเงี้ยอยากให้เขาดู
อ๋อครับเหมือนทำโอท็อปใช่ไหมครับ
ค่ะเหมือนแบบนั้นนะคะ
แล้วก็ไปกระจายเผยแพร่ให้จังหวัดคนอื่นรู้
ค่ะให้จังหวัดอื่นเขารู้อย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
โดยชื่อของทีวีมันก็บอกชัดเนาะก็คือทีวีของชุมชนโดยชุมชนเพื่อชุมชนนะผมคิดว่าอย่างนี้นะคือ ในเมื่อมันเป็นทีวีระดับท้องถิ่นเนาะ ทีนี้ เอาตั้งแต่บุคลากรหรือคนที่จะไปกำหนด โปรแกรมหรือว่ากำหนดนโยบายที่จะเผยแพร่หรือถ่ายทอดมันก็น่าจะเป็นคนในชุมชน
ครับ
ถึงจะมีนักวิชาการมีคนมีความรู้ความสามารถก็น่าจะเป็นแค่พี่เลี้ยงเนาะคือหรือว่าที่ปรึกษาให้คำแนะนำแต่ว่าคนที่ขับเคลื่อนจริงๆผมว่าคณะกรรมการหรือว่าผู้ดูแลก็น่าจะเป็นคนในท้องถิ่นนั้นเพราะเขาจะรู้ดีว่าในท้องถิ่นนั้นมัน มีอะไรบ้างที่ควรจะนำเสนอหรือว่า อะไรที่ควรจะได้รับการสนใจ สืบทอดแล้วก็สะท้อนให้ชุมชนได้เห็นแล้วก็ให้ชุมชนได้ประโยชน์จากการมีทีวีนั้นนะครับ
ครับ
เพราะว่า โดยเฉพาะเรื่องด้านของผมว่า อะไรเขาเรียกทุนทางสังคมอ่ะ ทุนทางสังคมเพราะในแต่ละชุมชนเขาก็จะมีความเข้มแข็งมีจุดดีจุดเด่นของเขาผมว่าการมีทีวีชุมชนก็จะทำให้สังคมภายนอกชุมชนนั้นได้รับรู้ ของดีหรือความดีของชุมชนนั้นได้มากขึ้นไม่ใช่ไป รับใช้หรือว่าไป สนองตอบต่อทีวีช่องหลักๆหรือฟรีทีวีที่เอากระแสพวกละครพวก
ครับผม
หนังพวกอะไรที่มันอาจจะ เน้นเฉพาะด้านความบันเทิงอย่างเดียว
ครับผม
ผมคิดว่าทีวีชุมชนจะเป็นประโยชน์ก็ต่อเมื่อได้สะท้อนให้คนในชุมชนได้แสดงออกได้มีพื้นที่ ในการสมมติถ้าจะมีละครหรือมีหนังมีอะไรก็น่าจะ ถ้าคนในชุมชนทำได้หรืออะไรได้มันก็น่าจะ
อ๋อครับ อยากให้เด็กในชุมชนกล้าแสดงออกอะครับ
อย่างนั้นด้วยในส่วน เยาวชนส่วนในคนรุ่นใหม่ก็น่าจะเข้ามามีส่วนด้วยในส่วนนี้นะครับผมคิดว่า คนทุกภาคส่วนก็ผมว่าก็ดีมันจะได้เป็นเครื่องมือทำความเข้าใจตัวเองแล้วก็นำเสนอตัวเองต่อโลกภายนอกได้
ครับผม ครับ งั้นก็ขอขอบคุณอาจารย์ประยงนะครับขอบคุณครับ
ครับครับครับยินดีครับยินดีครับ